การโจรกรรมแห่งศตวรรษที่ทุกคนต้องจารึก 105 นาที ไร้ทางหนี ไม่มีทางลัด อันตรายรอบด้านต้องระดมทีมโคตรอัจฉริยะ
I'm the owner of a salvage business, and I have a job offer. I want you to help me break into the vault of the most secure location in the world.
อาชญากรหมายเลขหนึ่งทอม นักเจาะตู้เซฟยอดอัจฉริยะ เขาคือนักศึกษาวิศวกรรม อยากท้าทายความสามารถตัวเองกับตู้เซฟที่ไม่มีใครเจาะได้
You are very welcome.
Hi.
Hi.
อาชญากรหมายเลขสองวอเตอร์ นักล่าสมบัติจอมวางแผน ผู้เชี่ยวชาญการกู้ซากเรือ สู่การเป็นผู้นำการโจรกรรมครั้งนี้ อาชญากรหมายเลขสามลอเลน นักจารกรรมสาวพราวเสน่ห์ เธอเป็นนักปลอมตัวที่เดิมพันด้วยชีวิตกับการปล้นที่ใหญ่ที่สุด
Why did you come aboard?
Loyalty.
To whom?
อาชญากรหมายเลขสี่เจมส์ นักบู๊หน่วยจู่โจมระดับพระกาฬอดีตทหารเรืออังกฤษที่ผันตัวมาเป็นหัวขโมย ที่ครั้งนี้ต้องทุ่มสุดตัว กับการปล้นโคตรธนาคารที่ไม่เคยมีใครกล้าปล้น
What are they doing?
I don't know.
WAYDOWN หยุดโลกปล้น
We need to abort.
No.
Código 1, repito, código 1.
เร็วๆนี้